สวัสดีค่ะ มวลเม็ดโรตาเรียนที่รัก ดิฉันดวงตาอัธยาตมวิทยา สมาชิกสโมสรโรตารี่สีลม และประธานคณะอนุกรรมการโรตาแรกภาค สามสามห้าศูนย์ ปี สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เครือข่ายระดับโลกของโรตารี่สากล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเราในทุกๆด้าน โรตาเรียนในฐานะ People of Action คนลงมือปฏิบัติเราพยายามปรับตัวให้รับกับสถานการณ์อยู่เสมอ ระยะนี้เรามีการประชุมร่วมกันวางแผนทำโครงการอย่างเปิดเผย เพื่อให้บริการช่วยเหลือผู้อื่นผ่านโปรแกรมออนไลน์ วิกฤตมักจะเป็นโอกาส เรากำลังเรียนรู้เทคโนโลยีและวิธีที่จะทำให้การบริการแบบใหม่ๆ เราต่างภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ทำหน้าที่ปกป้องและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับชุมชนของเราทั้งที่บ้านและทั่วโลก ในโอกาสนี้ดิฉันขอนำข้อมูลที่สำคัญโดยย่อของโรตารี่มาแบ่งปันตามลำดับ โรตารี่คืออะไร โรตารี่นั้นคือองค์กรบำเพ็ญประโยชน์ระดับโลกที่มีอายุยาวนานกว่า สิบห้า ปี หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ที่นครชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา โรตารี่เชื่อมโยงกลุ่มกลุ่มคนที่ลงมือปฏิบัติให้รวมตัวกันเป็นเครือข่ายดำเนินการเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนทั่วโลก ทั้งในชุมชนของเราและในตัวเราเอง และเราเป็นใคร เราเป็นกลุ่มคนผู้สร้างชุมชน เราเป็นกลุ่มคนลงมือปฏิบัติ เราเป็นกลุ่มคนผู้แก้ปัญหา แล้วเราทำอะไรกัน เราพัฒนาชุมชน เราดำเนินการในระดับท้องถิ่นและในระดับระดับโลก ในแต่ละวันสมาชิกของเราทำโครงการที่มีผลกระทบยาวนาน เราอดทนจนกว่าเราจะนำเสนอทางออกที่แท้จริงและยั่งยืน เราช่วยกันแก้ปัญหา ไม่มีการท้าทายใดที่ใหญ่เกินไปสำหรับเรา เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแล้ว ที่เราเชื่อมโยงวัฒนธรรม เชื่อมโยงทวีป เพื่อรักษาสันติภาพ ต่อสู้กับการไม่รู้หนังสือ ความยากจน ส่งเสริมน้ำสะอาด สุขอนามัย และต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆ ในฐานะเครือข่ายระดับโลก ที่มุ่งมั่นที่จะสร้างโลก มีผู้คนรวมตัวกันและดำเนินการเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน โรตารี่ให้ความหลากหลาย และเฉลิมฉลองการมีส่วนร่วมของผู้คนทุกภูมิหลัง โดยไม่คำนึงถึงอายุ เชื้อชาติ สีผิว ความสามารถ ศาสนา เศรษฐกิจ สังคม สถานะวัฒนธรรม เพศ รสนิยมทางเพศ และเอกลักษณ์ทางเพศ วิสัยทัศน์ของโรตารี่นั้น เมื่อเรามารวมตัวกัน เราจะเห็นผู้คนมารวมตัวเพื่อลงมือปฏิบัติ สรรสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนระหว่างกัน ในโลก ในชุมชน และในตัวของเราเอง คุณค่าหลักของโรตารี่นั้นคือ มิตรภาพ คุณธรรม ความหลากหลาย การบริการและความเป็นผู้นำ บททดสอบสี่แนวทางของโรตารี่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ชัดเจนเป็นรูปธรรม ในสิ่งที่คิดหรือกระทำว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ มันยุติธรรมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องหรือไม่ มันจะสร้างมิตรภาพที่ดีหรือไม่ และมันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายหรือไม่ ในส่วนการเงินของมูลนิธิโรตารี่ ในฐานะองค์กรระดับโลกที่ดำเนินงานในเกือบทุกประเทศในโลก โรตารี่ให้ความสำคัญกับการดูแลเงินทุนอย่างจริงจัง มีเสถียรภาพทางการเงินที่เข้มแข็ง มูลนิธิโรตารี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในองค์กรการกุศลที่ดีที่สุดในโลก ทุนช่วยเหลือโลกของโรตารี่ก็เจริญขึ้นทุกๆปี และเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นเน้นความเป็นสากลมากขึ้นในทุกๆปีเช่นกัน โรตาเรียนอุทิศตนเพื่อมุ่งเน้นใน หก ด้าน ส่งเสริมสันติภาพและแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง การป้องกันและรักษาโรค น้ำสะอาดและสุขาภิบาล สุขภาพของแม่และเด็ก และการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปรับปรุงคุณภาพชีวิต และสร้างโลกที่ดีกว่า เพื่อสนับสนุนความพยายามด้านสันติภาพและขจัดโปลิโอให้หมดไป โรตารี่ตั้งเป้าหมายในการขจัดโปลิโอให้หมดไป โรตารี่ได้ทำงานเพื่อขจัดโปลิโอมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เริ่มต้นในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโปลิโอสำหรับเด็ก หก ล้านคนในประเทศฟิลิปปินส์ ทุกวันนี้ อัฟกานิสถาน ไนจีเรีย และปากีสถาน เป็นประเทศที่โปลิโอยังเป็นโรคประจำถิ่น ประวัติสำคัญของโรตารี่ ผู้ให้กำเนิดโรตารี่สากล พอล พี แฮร์ริส เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน คศหนึ่งแปดหกแปด ที่เมืองลาซีน มลรัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา สำเร็จวิชากฎหมายจากมหาวิทยาลัยไอโอวา ผู้มีความคิดริเริ่มอยากจะตั้งสโมสรแห่งหนึ่งด้วยสมาชิกต้องมีอาชีพที่แตกต่างกัน โรตารี่กับสหประชาชาติ เราโรตาเรียนได้ร่วมสร้างกฎบัตรสหประชาชาติเมื่อเริ่มการก่อตั้งสหประชาชาติเป็นครั้งแรกเมื่อพศสองสี่แปดแปด บิดาของโรตารี่ในประเทศไทย พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากรมพระกำแพงเพชร อัครโยธิน และผู้ร่วมก่อตั้ง หกสิบเก้า คน สิบห้า สัญชาติ เป็นผู้ก่อตั้งสโมสรโรตารี่แห่งแรกของประเทศไทย คือสโมสรโรตารี่กรุงเทพ การประชุมก่อตั้งครั้งแรกของสโมสรโรตารี่กรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด เสด็จประทับอยู่ในที่ประชุมก่อตั้งครั้งแรก ของสโมสรโรตารี่กรุงเทพ ณ พระราชวังพญาไท ในวาระที่โรตารี่ในประเทศไทยครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเมื่อพศสองสี่เก้าแปด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรตารี่ในประเทศไทย อดีตประธานโรตารี่สากลพิชัยรัตตกุล เป็นคนไทยคนแรกที่ดำรงตำแหน่งประธานโรตารี่สากลเมื่อพศสองห้าสี่ห้า สองห้าสี่หก ปีบริหารของโรตารี่ สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ ที่กำลังจะถึงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ผู้นำของโรตารี่สากลคือประธานโรตารี่สากล โฮเกอร์คนัก และผู้นำภาคของภาค สามสามห้าศูนย์ คือผู้ว่าการภาคสมศรีเมฆทน เครือข่ายของโรตารี่สากลนั้นมีสมาชิกโรตาเรียนมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนคนใน สองร้อยยี่สิบ ประเทศและภูมิภาค อันประกอบด้วย สามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด สโมสรโรตารี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สโมสรโรตาแรก สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง สโมสรอินเทอร์แลก แปดพันหกร้อยแปดสิบสี่ กลุ่มบำเพ็ญประโยชน์ชุมชนโรตารี่ ใน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภาคและใน สามสิบสี่ โซน สำหรับประเทศไทยประกอบด้วย สามร้อยสี่สิบแปด สโมสร หนึ่งร้อยสอง สโมสรในภาค สามสามสามศูนย์ หกสิบหก สโมสรในภาค สามสามสี่ศูนย์ หนึ่งร้อยสิบสาม สโมสรในภาค สามสามห้าศูนย์ และ หกสิบเจ็ด สโมสรในภาค สามสามหกศูนย์ ที่มีสมาชิกรวมทั้งสี่ภาคประเทศไทยประมาณ แปดพัน คน อันนี้เป็นข้อมูลณ หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกสอง ส่วนโรตารี่ภาค สามสามห้าศูนย์ มีจำนวน สิบสาม สโมสรก่อตั้งอยู่ใน สาม ประเทศ อันประกอบด้วย ในประเทศไทยมี หนึ่งร้อยสอง สโมสร หกสิบเก้า สโมสรในกรุงเทพ และ สามสิบสาม สโมสรใน สิบสอง จังหวัด มีการก่อตั้งในประเทศกัมพูชา แปด สโมสร และก่อตั้งในประเทศเมียนมา สาม สโมสร และกำลังก่อตั้งในประเทศเวียดนาม โครงสร้างขององค์กรโรตารี่ประกอบด้วย สาม ส่วนคือ สโมสรโรตารี่ โรตารี่สากล และมูลนิธิโรตารี่สากล ต่างมีบทบาทดังนี้ สโมสรโรตารี่เป็นที่ที่สมาชิกรวมตัวกัน อุทิศตนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิด สร้างความสัมพันธ์ และลงมือทำ โรตารี่สากลมีหน้าที่สนับสนุน ส่งเสริมสโมสรโรตารี่ทั่วโลก โดยประสานงาน ด้านโครงการและความคิดริเริ่มระดับโลก มูลนิธิโรตารี่มีหน้าที่ช่วยให้ทุนสนับสนุนกิจกรรมด้านมนุษยธรรม ตั้งแต่โครงการบริการท้องถิ่นไปจนถึงโครงการระดับโลก โครงสร้างบริหารของโรตารี่นั้น มีคณะกรรมการบริหารโรตารี่สากล นำโดยประธานโรตารี่สากล คณะกรรมการบริหารภาคนำโดยผู้ว่าการภาค คณะกรรมการบริหารสโมสรนำโดยนายกสโมสร ผู้นำต่างมีวาระหนึ่งปีบริหาร โดยนับจาก หนึ่ง กรกฎาคมและสิ้นสุด สามสิบ มิถุนายนของทุกปี โครงสร้างกรรมการบริหารของสโมสร โรตารี่แนะนำให้มีคณะกรรมการ ห้า ฝ่าย หนึ่ง บริการจัดการสโมสร สอง สมาชิกภาพ สาม ภาพลักษณ์สาธารณะ สี่ โครงการบำเพ็ญประโยชน์ ห้า มูลนิธิโรตารี่ สโมสรสามารถเพิ่ม ลดหรือรวบรวมคณะกรรมการ หรือคณะอนุกรรมการตามความสนใจของกิจกรรม และจำนวนสมาชิกของสโมสร ที่นำเสนอคือตัวอย่างสำหรับสโมสรขนาดมาตรฐาน สโมสรขนาดเล็ก และสโมสรขนาดใหญ่ การมีส่วนร่วมกับโรตารี่นั้น ท่านจะมีส่วนร่วมกับโรตารี่อย่างไร อันดับแรกคือการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของโรตารี่ ร่วมเป็นเครือข่ายกับสโมสรโรตารี่ทั่วโลกกว่า หนึ่งล้านสองแสนคน พัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งในระดับท้องถิ่นและในระดับสากล ด้วยสโมสรโรตารี่มีมากกว่า สามหมื่นห้าพัน แห่งทั่วโลก มีสโมสรเหมาะกับทุกเพศทุกวัย จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะหาสโมสรที่เหมาะกับความชอบและวัตถุประสงค์ของท่าน หัวใจของโรตารี่นั้น นั่นคือสมาชิก สมาชิกได้แบ่งปันความคิด วางแผน รับฟังความคิดเห็น ในช่วงของแต่ละโปรแกรม ผลกระทบที่ทำจะนำมาเติมพลังให้กับสโมสรมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น สโมสรโรตาแรกนั้นเป็นสโมสรสำหรับหนุ่มสาวอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ชอบทำงานบำเพ็ญประโยชน์ และต้องการลงมือทำอย่างแข็งขัน มีทั้งในชุมชนและในสถานที่ศึกษา ส่วนสโมสรอินเทอร์แลกสำหรับเยาวชนอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปีในชุมชนหรือในโรงเรียน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรตารี่ผ่านโครงการบริการและกิจกรรมต่างๆ โครงการบำเพ็ญประโยชน์ของโรตารี่นำผู้คนมารวมตัวกัน แบ่งปันแนวคิด สร้างสรรค์ สร้างการเปลี่ยนแปลง พัฒนาคุณภาพชีวิตแบบยั่งยืน สมาชิกของสโมสรโรตารี่ทั่วโลกกำลังช่วยเหลือผู้อื่นในชุมชนทุกวัน ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านโครงการบริการหลายพันโครงการ โรตารี่มีโปรแกรมที่ส่งเสริมสันติภาพและความเข้าใจระหว่างเพื่อนมนุษย์ เราจะหาเพื่อนได้ตลอดชีวิตและสร้างความแตกต่างในชุมชนของเราตลอดเวลา โปรแกรมของโรตารี่นั้น มีโปรแกรมมิตรภาพสันติภาพ โปรแกรมกลุ่มบำเพ็ญประโยชน์ชุมชนโรตารี่ โปรแกรมรางวัลผู้นำเยาวชนไลล่า โปรแกรมนักเรียนเยาวชนแลกเปลี่ยน วาย อี โปรแกรมแลกเปลี่ยนบริการชนรุ่นใหม่ โปรแกรมทุนสมทบ และโปรแกรมทุนการศึกษา หากเราเป็นเพื่อนผู้ร่วมบำเพ็ญประโยชน์กับโรตารี่แล้ว สมาชิก หนึ่งล้านสองแสนคนของโรตารี่จะเพิ่มผลกระทบ และยกระดับแบรนด์ของเราให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป แล้วโรตารี่จะส่งเสริมอาชีพและธุรกิจของเราอย่างไร เราสามารถสร้างการเชื่อมต่อเครือข่ายกับผู้คนมากมายทั่วโลกผ่านโรตารี่ เราสามารถเชื่อมต่อสนทนากับ ซี อี โอ ผู้นำองค์กรสำคัญในชุมชนของเราผ่านโรตารี่ เราทำงานกับผู้นำจากหลากหลายสาขาอาชีพ ในโครงการต่างๆ จะเสริมความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นทีม เป็นโอกาสในเรียนในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะนำไปปรับใช้ในอาชีพและธุรกิจของเรา โรตารี่มีงานเฉลิมฉลองความสำเร็จ การประชุมใหญ่ประจำปีมีทั้งระดับภาค ระดับโรตารี่สากล สำหรับการประชุมใหญ่ประจำปีโรตารี่สากล หมุนเวียนการจัดตามประเทศต่างๆ แต่ละปีมีผู้นำโรตารี่ มิตรโรตาเรียนและครอบครัวจากทั่วโลกมาพบกันพบปะกันหลายพันคน แหล่งข้อมูลทรัพยากรของโรตารี่สากล ทุกท่านหาได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท โรตารี่ ดอท โอ อาร์ จี สำหรับภาษาไทย ท่านทุกท่านหาได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท โรตารี่ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สุดท้ายนี้หวังว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการให้บริการในฐานะโรตาเรียนยิ่งให้ยิ่งได้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าต่อไป โรตารี่เชื่อมสัมพันธ์โลก และโรตารี่เปิดแนวทางสร้างโอกาส สวัสดีค่ะ